สวัสดีครับ วันนี้มาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 52 ครับ โจทย์กำหนดให้ a เท่ากับช่วงปิดลบ2ถึงปิดลบ1ยูเนียนกับช่วงปิด1ถึงปิด2และ r เป็นความสัมพันธ์ของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของ A Cartesian A โดยที่ x ลบ y เท่ากับลบ1ถ้า a b มากกว่า0และ a เป็นสมาชิกของโดเมน R b เป็นสมาชิกของ range R แล้ว a บวก b เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ พูดง่ายๆก็คือพี่แบงค์จะต้องไปหาโดเมนกับหา range แล้วดูว่าตัวบวกคืออะไรบ้าง แล้วจึงนำมาใช้ จากความสัมพันธ์ที่เห็นอยู่ เราบอกว่า x ลบ y เท่ากับลบ1ถ้าพี่แบงค์ย้ายข้าง แปลว่า x ย้าย1กลับมาบวกนะครับ แล้วก็ย้าย y ไปอีกข้างหนึ่ง แปลว่า y เท่ากับ x บวก1หรือพูดง่ายๆก็คือ y มากกว่า x อยู่1จริงไหมครับ y ต้องมากกว่า x อยู่1ทีนี้ถ้าพี่แบงค์มาลองใช้ความเข้าใจทำนะครับ a คือช่วงของลบ2ถึงลบ1ตรงนี้ หรือไม่ก็เป็น1ถึง2คือตรงนี้ โอเค นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์ให้ x ค่อยๆไล่นะครับ ถ้า x คือลบ2 y จะเป็นอะไรครับ y ก็จะเป็น1ถูกไหมขอโทษครับเป็นลบ1เพราะว่าถ้า x คือลบ2 y ต้องมากกว่ากันอยู่1ลบ2บวก1ก็คือลบ1ก็ยังใช้ได้ทั้งคู่ เพราะทั้งคู่ยังอยู่ใน A อยู่ ทีนี้สมมุตินะครับ ถ้าพี่แบงค์กระเถิบเข้ามาให้ x เป็นลบ 1.5 y ถ้าบวก1เข้ามามันจะกลายเป็น 0.5 ลบ 0.5 มันใช้ได้ไหมครับลบ 0.5 มันอยู่ตรงนี้ละ แปลว่าอยู่นอกขอบเขตของ A ก็ใช้ไม่ได้ ใช่ไหมครับ พี่แบงค์ลองยกตัวอย่างให้ดูอยู่นะครับ ทีนี้ หรือถ้าพี่แบงค์ใช้ตัวเนี้ยเป็นลบ 1.1 พอบวกกับ1มันก็กลายเป็นลบเท่าไหร่ครับลบ 0.1 ป่ะขอโทษครับ ถ้าลบ 1.1 ต้องอยู่ฝั่งไหนลบ 1.1 จะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าบวกกับ 1 ก็กลายเป็นลบ 0.1 มันก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าค่า y มันออกนอกขอบเขตที่อยู่ ใช่ไหมครับ เพราะว่าขอบเขตต้องอยู่ใน A ต้องอยู่ในช่วงสีดำนี้เท่านั้น โอเค อีกทีหนึ่งขอโทษครับ อีกทีหนึ่งถ้าพี่แบงค์ให้ x เป็นลบ 1.9 คืออยู่ใกล้ๆ 2 มากๆ ถ้าเราลองสังเกตดูมันเหมือนกับมีไม้อยู่อันนึงเนี่ย แล้วห่างให้ช่องว่างมันห่างกัน1แปลว่า y ของมันเนี่ยออกมาก็คือลบ 0.9 แบบนี้เสมอ นั่นหมายความว่าถ้า x เป็นตัวอื่นๆในช่วงแรกนี้นะครับในช่วงลบ2ถึงลบ1เนี่ย มันหาค่าไม่ได้หมดเลยถูกไหมเพราะว่า y มันจะออกไปนอกขอบเขตหมดเลย จึงมีคู่เดียวที่เป็นไปได้ก็คือ x เป็นลบ2 y เป็นลบ1ในช่วงนี้ เช่นเดียวกันกับถ้าพี่แบงค์มาทำในช่วงด้านบวกบ้างถ้า x เป็น1 y มันต้องมากกว่าอยู่1 y ก็จะกลายเป็น2ถูกไหมครับ y ต้องมากกว่าอยู่1ทีนี้ถ้าพี่แบงค์เอาข้างๆมันยกตัวอย่างเช่นเอา 1.1 พอบวกไปอีก1มันก็จะกลายเป็น 2.1 ซึ่งอยู่ตรงนี้ละ หรือถ้าเป็น 1.2 บวกไปอีก1ก็กลายเป็น 2.2 มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งพวกนี้มันใช้ไม่ได้ จึงมีแค่คู่เดียวที่ใช้ได้เช่นกันในฝั่งบวกก็คือ x เป็น 1 y เป็น 2 จึงสามารถสรุปได้ว่าความสัมพันธ์ r ในที่นี้เกิดเป็นคู่อันดับ x เป็นลบ2 y เป็นลบ1 x เป็น 1 y เป็น 2 เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกได้ว่าโดเมน r โดเมนคือตัว x ที่เป็นไปได้ก็คือลบ2กับ 1 แล้วเลนส์ที่เป็นไปได้ก็คือลบ1กับ2โอเคนะครับ แต่โจทย์บอกว่า a กับ b ต้องมากกว่า 0 และ a เป็นสมาชิกของโดเมน b ต้องเป็นสมาชิกของเลนส์ แปลว่า a เล็กต้องเป็นเลข 1 b เล็กต้องเป็นเลข 2 จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นพอพี่แบงค์รู้ว่า a เล็กเป็นเลข 1 b เล็กเป็นเลข 2 เอามาบวกกันมันก็เลยกลายเป็น 3 ดังนั้นช้อยนี้จึงตอบช้อย2ครับ อย่าลืมนะครับ ข้อนี้เนี่ยไม่สามารถหา x y โดยตรงได้ ใช้ความเข้าใจทำความเข้าใจกับมันดีๆนะครับ ถ้า x เป็นลบ2มันกระเถิบไป1หน่วย มันได้ลบ1แต่ถ้าใช้ไล่ค่าไปเรื่อยๆลบ 1.9 ลบ 1.8 พวกนี้จะใช้ไม่ได้หมดเลย โอเคนะครับ